สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่าน FC ครับ แป๊บเดียววันศุกร์อีกแล้วครับ FC วันนี้วันศุกร์ที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2568 FC ครับตำราของเราวันนี้นะครับ ที่ผมเคยเกริ่นให้ FC ฟังเมื่อวานนี้นะ ที่บอกว่าคำนวณได้ 1 กับ 5 นะครับ FC ครับ FC ครับ มันยากที่จะตัดตัวใดตัวหนึ่งออกจริงๆครับ FC ครับ ผมนั่งดูทบทวนดู ยากจริงๆที่จะตัดตัวใดตัวหนึ่งออก วันนี้ผมก็เลยเอา2ตัวเลยครับ FC ครับ เอา2ตัวเลยครับ ก็ในใจก็แอบชอบ5เยอะกว่านิดๆนะ FC นะ แต่มันตัด1ออกไม่ได้จริงๆ ก็เลยทำเป็น2ตัวเลยครับ FC ครับ เป็น2ตัวเลยครับทำเป็น2ตัวแบบนี้ครับ ตามนี้เลยครับ FC ครับ ตามนี้เลยครับ ถ้าท่านชอบ ท่านก็ค่อยรับประทานนะครับ FC ครับ ถ้าท่านไม่ชอบ ท่านอย่าฝืนนะครับ FC ครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมได้นะ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะครับ FC ครับ FC ครับ ผมก็ยังไม่ลืมนะ ไอ้ที่ชอบออกย้อนหลังนะ63 กับ 93 นะ FC ที่ออกย้อนหลังนะ ก็ติดไม้ติดมือไว้นิดๆก็ได้ครับ FC ครับ เอาพอหอมปากหอมคอครับ FC ครับ FC ครับ ยังฟังผมอยู่ใช่ไหม ยังดูผมอยู่ใช่ไหมครับ สิ่งที่ผมทำคือแนวทางนะครับ FC ครับ เขาเรียกว่าแนวทางนะ ไม่การันตีว่าจะมา 100% หรือไม่ นี่แหละเขาเรียกว่าแนวทาง ผมก็นั่งดูทบทวนดู ยากที่จะตัดตัวใดตัวหนึ่งออกจริงๆ ก็เลยเอา2ตัวเลยครับ FC ครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านมีโชคครับ FC ครับ ผมก็ยังย้ำเตือนอยู่ตลอดนะครับ FC ครับว่ามะยมแดงนำโชคคนนี้ ไม่มีห้อง ไม่มีกลุ่ม ไม่มีไลน์ ไม่เล่น Messenger ถามว่า Messenger มีไหมมีครับ แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ แต่ว่าไลน์เนี่ย ผมไม่ได้สมัครไลน์เลยแหละ ไม่มีไลน์เลยแหละ FC ครับ ไม่มีเลยครับ และที่สำคัญคือไม่รับน้ำใจครับ ท่านจะให้ก็ไม่เอาครับ ถ้าท่านได้จากที่ผมแบ่งปันจริงๆ อยากจะให้จริงๆ ให้ท่านทำบุญครับ ก็ทำบุญเท่าที่เราทำได้ครับพี่ซีครับทำตามกำลังเราครับทำบุญแล้วก็กรวดน้ำ กรวดน้ำแล้วก็ อธิษฐานแค่นั้นเองครับพี่ซีครับ ขอให้มีโชคนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปจนจบ